สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับรายการปิงไปไหนนะคะ ทำไมไม่ทำท่าตื่นเต้นเลยอะ
เนื่องจากปีใหม่เราก็เลยคิดว่าเราจะลองไปเที่ยวโอซาก้าโดยที่ไม่ใช้เครื่องบินกันค่ะ เราจะไปกันโดยขับรถไปจากจังหวัดชิบะนะคะทุกคน
เราจะไปที่นาโกย่าก่อน ไปนอนโรงแรมที่นาโกย่าก่อน
เราจะต้องเดินทางผ่านชิบะเข้าโตเกียวเสร็จแล้วก็ไปทางชิซูโอกะ แล้วก็โผล่ไปทางนาโกย่ากันนะคะบ่ายสามโมงสี่สิบ
Google Maps บอกว่าระยะทางประมาณ สี่ร้อย กิโล ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่ง ก็ประมาณสัก สามทุ่มครึ่งอะ ประมาณนั้นน่าจะถึง
สกายทรี สี่โมงครึ่งเดี๋ยวเราจะออกจากโตเกียวเข้าจังหวัดคานากาวะก่อนเฮ้ยแสงตอนเย็นสวยมาก พระอาทิตย์กำลังตกดินค่ะ ณ ตอนนี้เวลาเพียงแค่ห้าโมงสิบนาทีนะคะ มันเริ่มมืดแล้วนะคะ ยังอยู่ในโตเกียวค่ะ
มอไซค์แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ขึ้นไปก็ขึ้นทางด่วนได้
นี่เราพักรถตรงชิซูโอกะนะคะ จะบอกว่าจุดพักรถที่นี่ใหญ่มากเลยเนาะ ตอนนี้เราถึงนาโกย่ากันแล้ว ตอนนี้นะคะ เวลาของเราก็คือสามทุ่มสี่นาที อุ้ยเราถือว่าเราขับรถเร็วมากเลยนะ เราถึงนาโกย่าแล้วเนี่ย เราจะถึงที่พักอีกแค่หกนาที เพราะว่าเราจองที่พักไว้ใกล้ๆกับสถานีนาโกย่าเลย
วันนี้เราจะเดินทางไปที่ชิราคาวาโกะกับทากายามะนะครับ เป็นแบบ one day trip ไปกับทัวร์ ก็จะมีไกด์บนรถคอยแนะนำสถานที่ต่างๆให้ครับผม ของเราเลือกแบบไม่กินข้าวกลางวัน ราคาทริปจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย เยนต่อคน เรามากับทัวร์จีน ไกด์ก็จะเป็นคนจีน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนจีน ก็จะมีพวกมาเลฟิลิปปินส์ เกาหลีบ้างปะปาย
โอ้จะกล้าเดินไหมเนี่ย ดูสะพาน ตอนนี้เรากำลังจะ ข้ามสะพาน ดีดีดีใช่ไหมนะเฮ้ยเราไปโยนแม่น้ำยังไหลเลยอะ สวยดี ร้านขายของฝากต่างๆ เขาตักทิ้งหิมะด้วยจ้า ไหนๆทำไอออกปากหน่อยสิ ไม่เห็นออกเลย
อันนี้น่าจะเป็นอาหารแนะนำนะ อันนี้ละกัน
อันนี้เป็นเซตเนื้อ ส่วนอันนี้เป็นเซตหมู
ที่เราไปกินกันมาเมื่อกี้นี้เมนูอาหารเลิศมาก แต่ว่ามันน้อยไปนิดนึงเนาะ แต่เขาให้ข้าวเยอะมากเลยอยากกินจนอิ่มเลยบอกเลย กินแล้วนะ นี่เขาไว้นี่ด้วย เคลือบด้วยมิโซะ เก็บฟัน ติดที่ฟัน
อร่อยไหม
แล้วดึงไม่ออก
อร่อยไหม
อร่อยดีนะ ไม่แย่ แต่เหม็นไหม้ไปนิดนึง
เรียกว่าสโมก
อืม สโมก
ไอติมอ่ะ
ไอติมก็เหมือนไอติมชาเขียวปกติ
ระหว่างทางเดินก็จะมีร้านขายของฝากอยู่ตามสองข้างทาง
อันนี้เซมเบ้ร้านชิราคาวาโก เอ้ยท่อระบายน้ำที่นี่ทำมาจากไม้เว้ย เออ แล้วก็มีเหล็กแค่เฉพาะตรงนี้
หมู่บ้านชิราคาวาโกะนะครับ จะเป็นหมู่บ้านสไตล์กัจโชซึคุริ โดยหลังคาบ้านนะครับ จะเป็นลักษณะทรงคล้ายกับการพนมมือ เป็นหมู่บ้านโบราณที่ปัจจุบันได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับ ที่นี่เราสามารถมาเที่ยวได้ทุกฤดู ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็ในช่วงหน้าหนาวแบบที่เรามาครับ แต่ละฤดูก็จะมีความสวยงามในแต่ละแบบ เรากำลังจะเดินขึ้นเขากันไปที่จุดชมวิวที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับ และแล้วเราก็เดินมาถึงข้างบนแล้ว ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะครับ จากจุดนี้เราสามารถมองเห็นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านจากมุมสูงได้นะครับ
เป็นยังไงคะ หลังจากที่ได้มา
สวยครับ แต่คิดว่าน่าจะสวยกว่านี้ ไม่หนาวแบบที่คิด ร้อนมากเลย
ร้อนจริงวันนี้ร้อนมาก ปกติครั้งที่เราที่มาตรงนี้คือตรงเนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นลานแบบหิมะเลยอะ
หลังจากเที่ยวที่ชิราคาวาโกะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะขึ้นรถเดินทางมาต่อกันที่ทากายามะครับ
ตะดา
อันนี้จะเป็นเนื้อเป็นซูชิเนาะ
น ไปคำคำ
แล้วก็เป็นคำสามคำ อันนี้ หนึ่งพัน เยน เขาจะเสิร์ฟบนข้าวเกรียบปลาหมึก แล้วเนี่ยข้าวข้างล่างเนี่ยเขาไม่ได้ใช้กระดาษหรืออะไร เขาเป็นข้าวเกรียบปลาหมึกอันนี้ อันนี้เป็น loin steak beef loin steak กันอันนี้ก็คำหนึ่ง
กินเล ย ให้กี่คะแนน
ให้เก้า
หายไปไหนอีกหนึ่งคะแนน
ข้าวเย็นไปหน่อย
<laughs> เป็นไงคะ อร่อยไหมข้าวเกรียบ
เขาไอเดียดีนะ เขาไม่ใช้จาน เขาใช้ข้าวเกรียบแทน
ข้าวเกรียบก็ไม่ได้วิเศษอะไร ก็ข้าวเกรียบทั่วไปแต่ก็คือมันเป็นแค่ไอเดียสีสันเนาะ ก็ไม่ต้องใช้จานให้มันทิ้งขยะไปโลกโลกร้อย อร่อยไหม
อืม เนื้อนุ่มมาก
เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้ เก้าจุดห้า แอบมีเอ็นเอ็นนิดนึง
ต้องคำใหญ่จริง เป็นไง รีวิวสิ ให้กี่คะแนนเต็มสิบ ให้เจ็ดเหรอ แสดงเมื่อกี้ดีกว่าเยอะมากๆเลยสิร้านเมื่อกี้ เมื่อกี้ให้ตั้ง เก้าจุดห้า เลยนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินกันต่อ
อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเหล้าที่เป็นของฝากนะครับ ก็จะมีเหล้าที่เป็นเฉพาะของฤดูกาลนี้ มุมนี้นะครับเขาจะมีเหล้ามาให้เราชิมว่าเราชอบแบบไหน โดยที่เราจะต้องไปซื้อถ้วยเล็กๆในราคา สี่ร้อยห้าสิบ เยนมาเพื่อชิมเหล้าครับผม เราสามารถชิมจนเราพอใจได้นะครับ แต่กฎมีอยู่อย่างหนึ่งคือเหล้าหนึ่งชนิดสามารถรินได้หนึ่งครั้ง เท่าที่สังเกตดูคนส่วนมากคือมาชิมเหล้าเขาไม่ซื้อกัน หลังจากชิมแล้วก็ได้อันนี้มา
เริ่มเมาแล้ว แล้วซื้ออะไรมาไหนดูหน้าตาขวดสิ แล้วรสชาติมันเป็นยังไงนี้เห็นชิมแล้วนี่
หวานนิดๆแล้วก็ไม่ค่อยแรงมาก
นี่ทุกคนเห็นตัวนี้ไหม เขาเป็นสัญลักษณ์ของที่กิฟูมากเลย มันคือสลึโบโบ <laughs> ใช่ สลึก็คือลิงนะคะ นี่คือน้องลิง ท่อระบายน้ำน้ำใสมาก อันนี้เรากลับมาอยู่นาโกย่า station เรียบร้อยแล้ว นี่คือรถบัสที่เรามานะคะแล้วก็เขาจอดตรงนี้ และสถานีอยู่ด้านหลังตรงนี้อะไร
ออกตั้งแต่ แปดโมงเช้ากลับมาถึงนี่ประมาณ หกโมงเย็น ใช้เวลาทั้งวันเลยประมาณ สิบ ชั่วโมงครึ่งในการเที่ยว
ใช่ก็ถือว่าคุ้มนะสองที่
ใช่ ไปชิราคาวาโกะแล้วก็ทากายามะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปหาข้าวเย็นกินกัน หลังจากเดินหามาสักพักหนึ่งเราก็เจอร้านเป้าหมายเราแล้วนะครับ ดูจากปริมาณคนแล้วเนี่ย ใช่ร้านนี้แน่นอน
นี่ก็คือเป็นชื่อเมนูเนาะที่ว่าว่าร้านนี้มีเมนูอะไรบ้างคือที่เขาบอกว่าที่ต้องมากินมันคือเมนูนี้ก็คือข้าวหน้าปลาไหลปกติเขาย่างมาให้แล้วก็วางบนชามปกติเลยแล้วก็เป็นเซตอะไรที่เราไปกินกันมีทุกจังหวัดเลยก็คือเป็นข้าวหน้าปลาไหลที่มันเป็นดงปกติที่มีขายแค่เฉพาะที่จังหวัดเนี่ยคือต้องเป็นเมนูนี้เท่านั้นคำนี้เลยอิซึมาบุชิเนี่ยนะคือการเอาปลาไหลอ่ะย่างบนเตาถ่านดังนั้นมันจะมีกลิ่นความเป็นเตาถ่านด้วยนี่คือตัวพิเศษที่มีแค่เฉพาะในจังหวัดนี้เขาก็เลยแนะนำว่าให้กินสูตรนี้เท่านั้นอย่าไปกินสูตรธรรมดามันก็เหมือนไม่ได้มานาโกย่านะอันนี้คือครึ่งตัวหนึ่งส่วนสองอันนี้คือ หนึ่งจุดห้า คือตัวครึ่งอันอีกอันก็คือสองส่วนสามอ่ะอันนี้ก็เป็นข้าวหน้าด้งของอุนางิธรรมดาทั่วๆไปหน้าตาธรรมดาและอันนี้ก็คือแบบสั่งต่างหากก็มีแบบเมนูอื่นๆเนาะแบบไข่ม้วนอะไรอย่างเงี้ยก็มีเครื่องดื่มด้วยแล้วก็อันนี้คือเอากลับบ้าน
รอมาประมาณชั่วโมงหนึ่งในที่สุดเราก็ได้เข้ามาในร้านสักที ด้วยความที่รอนาน เราก็เลยสั่งหนึ่งตัวกับหนึ่งตัวครึ่ง กินกันแบบจุกๆ ให้หายอยาก
มาแล้วนะคะ นี่หนึ่งตัว อันนี้นะเขาก็มีวิธีบอกวิธีการกิน อันนี้ก็คือชามข้าว แล้วก็อันนี้เป็นซุปนะคะ นี่ซุปหอมมาก แล้วก็มีเครื่องเคียงให้กินเป็นของดอง แล้วก็แบบพวกเครื่องใส่อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีวิธีกินบอกด้วย
อันนี้จะเป็นแบบตัวครึ่งนะครับ ก็จะมีเป็นเส้นเหมือนกันเลย ก็จะมีซุป ไม่เป็นซุปแบบตับปลา แล้วก็จะมีพวกผักดองเครื่องเคียงเหมือนกันเลย นี่วิธีกินแบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือตักกินได้เลยธรรมดาไม่ต้องทำอะไร รสชาติเป็นไงแบบแรก
อร่อยอ่ะ อร่อยกว่าแบบที่เคยกินแบบข้าวหน้าปลาไหลบนข้าวปกติเลยอ่ะ แบบนี้คือมันมีกลิ่นหอมมากเลย
วิธีกินแบบที่สอง เราก็จะใส่ใบชิโซะ ต้นหอม แล้วก็สาหร่ายลงไป วิธีกินแบบที่สามก็จะเหมือนแบบที่สอง เพียงแต่เราจะเพิ่มวาซาบิ แล้วก็เพิ่มซุปเข้าไปครับ อันนี้อาจจะดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าชามที่เขาให้มามันเล็ก แล้วก็เลยเทใส่ชาม original ของมันเลย
ไม่ทันใจ
เป็นไงบ้าง
อร่อย
ชอบอันไหนมากที่สุด
ชอบอันที่สอง ชอบแบบไหน
ชอบแบบแรก แบบธรรมดาสุด เดี๋ยวเราจะต่อไปที่โอซาก้านะครับ เรากำลังเดินทางไปที่จอดรถนะครับ เพราะเราต้องเดินขับจากนาโกย่าเพื่อเดินทางไปที่โอซาก้า ตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่ม ถึงโอซาก้าประมาณเที่ยงคืน ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันที่โอซาก้านะครับ ท่านใดชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ